สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ ผมก็จะพาทุกท่านไปย้ายรังต่อกันนะครับซึ่งจะเดินทางกันไปพอประมาณนะครับผม ก็รังก็เท่าลูกตะกร้อแล้วครับ ก็ไปช่วยกันลุ้นนะครับผมรังนี้จะย้ายสำเร็จหรือเปล่านะครับหรือว่าจะ รังจะอยู่ไหมนะครับเพราะว่ามันติดถนนมากนะครับผมไป ช่วยกันลุ้นด้วยครับ โอเคครับผม ก็มาถึงหมายนะครับบรรยากาศก็ สวยๆอยู่ ไปดูรังกัน จะอยู่หรือเปล่านะครับ บรรยากาศก็สวยงามครับผมกลางทุ่งนาแต่ ยังไม่มืดนะครับผม กำลัง6 โมงกว่าเกือบทุ่มครับไม่มืด ไปดูรังต่อกัน โอเคครับผมยังอยู่นะครับ ยังอยู่ อยู่ด้านในนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับผม โอเคเดี๋ยวมืดอีกสักนิดเรามาย้ายกันครับ ไป
ถ้ามันอยู่หัวนี่
มาครับผม ก็มืดแล้วนะครับ นี่ครับผมมีอุปกรณ์เดิมๆของเรานะครับ นี่มีผู้ช่วยมาด้วยครับผม เจอกันระหว่างทางครับผมปวดเท้านะครับวันนี้ โอเคครับผม มาอยู่ไกลหน่อยปวดขานะครับ โอเคพี่มือยืดตึ๊ดเลย ได้แล้วครับผม เริ่มเงียบแล้วครับผม รังใหญ่ โอเคละพี่เห็นเลย นี่ละ ปึ๊บ โอเค
เรียบร้อย ไปก่อนนะ
ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะตัดกิ่งแต่งกิ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตแต่งกิ่งแป๊บนะครับผม ไปเจอกันตอนออกมาครับ มาแล้วได้มาแล้วนะครับผมไปแม่ก็จะเริ่มฟื้นกันครับ ไปติดตั้งกันที่บ้านครับ ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็ติดตั้ง เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดสำลีออกแล้วก็พรุ่งนี้เช้านะครับผมจะมาอัปเดตให้ดูว่าเขาอยู่หรือเปล่านะครับผม นี่นะครับรังก็สวยนะครับ โอเคครับผมไป เปลี่ยนว่าเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับนี่แม่ก็เริ่มฟื้นนะครับผม นะครับ ไปเจอกันตอนพรุ่งนี้เช้าครับผม ครับก็สวัสดียามเช้าครับก็ เช้านี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับผมที่ย้ายมาตอนกลางคืนนะครับ นี่ครับแม่ก็มีข้าวออกรังมี อาหารนะครับผม ก็ถือว่าอยู่นะครับเนี่ยครับแมวแม่เข้ามาแล้ว นี่ครับแม่ก็เข้ามาแล้วนะครับผม นี่ครับ โอเคครับอยู่นะครับผมรังนี้นี่ครับเข้ามาแล้วครับ นี่ครับ โอเคครับผมอยู่เรียบร้อยครับ เป็นอันว่าสิ้นสุดภารกิจนะครับสำหรับรังนี้ครับผม ครับผม ก็ฝากติดตามรับชมในการย้ายต่อในรังต่อไปด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ